สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ กับขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ารับชมรับฟังคลิปสาวเมืองศรีคนไกลบ้านเนาะจ้ะตอนนี้ อากาศเยอรมนีนะคะ เริ่มจะ หนาวแล้วนะคะเพื่อนๆช่วงที่น้ำไทยถ้ำอยู่นี่คลิปอาจจะบ่ตรงมือเด้อจ้ะ เป็นวันที่ยี่สิบ แปดเอ่อ กันยาเนาะจ้ะเพื่อนๆไปปลายเดือนกันยานะจ๊ะ แล้วก็น้ำก็เลยมาอัปเดตสวนผักเนาะจ้ะ ผักที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เนาะจ้ะเดี๋ยวน้ำจะเอากล่องหลังให้เบิ่งจ้ะ ต้นบักกูดเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ กระถินนะคะเพื่อนๆกระถิน ที่อยู่ในกระถางเนาะจ้ะอันนี้เป็นตะไคร่ เดี๋ยวอีกประมาณสองอาทิตย์นะคะเดี๋ยวน้ำก็จะตัดแล้วก็เอาไปอ่าแช่ฟรีซไว้เวลาเราทำอาหารเราก็เอามาปรุง ปรุงเป็นอาหารสักค่ะเพื่อนๆเฮ็ดต้มยำเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะจ้ะ ส่วนผักบุ้งนี่ คลิปนี้อาจจะ เป็นคลิปสุดท้ายของปีเนาะจ้ะที่จะได้เห็นผักบุ้งที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็นผักบุ้งนาเด้อจ้ะที่น้ำครั้งแรกในชีวิตนะคะตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่นี่ก็ยังบ่เคยปลูกผักบุ้งนาหรอกจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าเนื่องด้วยอ่า พอผักบุ้งจีนแล้วมันบ่ขึ้นเนาะจ้ะ น้ำก็เลยลองอ่า ซื้อผักบุ้งนาจากร้านอาเซียนเนาะจ้ะมารับประทานนะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งแดงด้วยจ้ะผักบุ้งแดงสีแดง บ้านเฮาจ้ะสรรพคุณ หลายด้วยจ้ะเพื่อนๆผักบุ้งนี่ อันนี้เป็นผักบุ้งสีขาวเนาะจ้ะ ก็เลยทดลองปลูกนะคะสองกระถาง ใส่กระถางพลาสติกบ่ได้เจาะจ้ะ นี่จ้ะ ไม่ได้เจาะนะคะปลูก กาได้ตัดกินอยู่ประมาณสี่รอบจ้ะเพื่อนๆถ้าแม่นรอบนี้ก็คือจะได้ตัดก็คือเป็นรอบที่ห้าจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้แฟนเพิ่นจะพาออกไปกินข้าวข้างนอกเนาะจ้ะน้ำก็เลยจะบ่ได้ตัด ไปปรุงเป็นอาหารนะคะอาจจะตัดพรุ่งนี้เนาะจ้ะมื้อใดได้เฮ็ดกับข้าวกินจ้ะ ก็เลยมารีวิวเนาะค่ะ ก็คือ เป็นอ่า คลิปสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆของปีนะคะ แล้วก็มี Amazing นี่จ้ะเพื่อนๆราสเบอร์รี่ลงฤดูจ้ะ ลูกช้ำๆจ้ะ ปลูกผักปลูกผลไม้อยู่นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆคือน้ำบอกนะคะ ถึงหน้าหนาวมากก็แอบ ใจหายนิดๆนะคะ น้ำตาก็จะไหลนำผัก จ้ะเพื่อนๆ แต่ก็ต้องทำใจจ้ะ เพราะว่าอากาศหนาวเพิ่นก็สู้หนาวบ่ได้ดอกจ้ะ อันนี้ลูกสีเหลืองเด้อจ้ะเพื่อนๆ ผลสีแดงจ้ะเดี๋ยวน้ำจะย่างไปเด้อค่ะ เบิ่งจ้ะ กำลังเริ่มดอกออกมาก็มี และกระถินนี่ก็คือกันจ้ะเพื่อนๆก็คือ น้ำรอเบิ่งอีกประมาณเดือนตุลานะคะ แต่ว่าเพิ่นเริ่มเย็นแล้วค่ะ ถ้าเพิ่นเย็นเห็นบ่จ้ะ สีเพิ่นก็จะเป็นช้ำๆแบบนี้จ้ะ คือเมื่อนี้ก็กินฟักแก่ได้เลยจ้ะ ฟังนี่ ทั้งเมื่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือ หน้าหนาวมาน้ำก็จะเตรียมเอ่อเอาเก้าอี้ออกแล้วก็เอาไปอยู่นี่เพิ่นเอิ้น winter garden เนาะจ้ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ อาทิตย์หน้าเนาะค่ะอาทิตย์ต่อไปน้ำก็จะพยายามเคลียร์ ผักที่อยู่ในกระถางจากเขา winter garden เพราะว่า เดือนตุลาเอ่อปลายตุลาจ้ะเพื่อนๆ กลับบ้านเนาะจ้ะแล้วกลับปีนี้ ก็คือแบบกลับทุกปีดีใจทุกปีจ้ะ อ่าแฟนเพิ่นกลับนำจ้ะเพื่อนๆปกติเรา เคยกลับเมืองไทยนำกันนะคะเนื่องด้วยอ่า เก็บไปนำเว้าไปนำเนาะจ้ะปู่เลาเสียได้สามปีเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วย่าเลาอยู่ผู้เดียวเลาก็บ่ค่อยจะ เอ่อ อยากอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเหงาเนาะค่ะแล้วก็เวลาจะกลับบ้านจั่งซี้อ่า หาคนมาดูแลเพิ่นจั่งซี้ถ้าเพิ่นบ่อนุญาตแฟนน้ำเลาก็บ่ได้กลับจ้ะแต่ปีนี้จักเพิ่น จักเพิ่นใจดีจั่งใดเพิ่นคือสิหนูเอ่อน้ำเว้ากับเพิ่นว่า เอ่อแฟนน้ำน่ะเลาก็อยากไป เที่ยวไปผ่อนคลายเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยว่าถ้าสันหาคนมาเบิ่งฉันจะอยู่บ้าน ให้คนมาเบิ่งให้เธอกลับไปแต่ว่าบ่ให้กลับดน หาอาทิตย์นี่ก็สุดยอดแล้วจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งให้แหน่เด้อเบิ่งให้แหน่เด้อจักสามนาที ราสเบอร์รี่ช่ำๆจ้ะเพื่อนๆละราสเบอร์รี่ลงฤดูนะคะ โอ้ยแอบน้ำตาไหลนิดนึงนะคะเพื่อนๆ พริกจ้ะ กำลังจะออกดอกออกผลจ้ะเพื่อนๆหนาวก็มาแล้วจ้ะ กระถินเนาะจ้ะเพื่อนๆ ปีนี้ผลผลิตได้กินสะใจจ้ะ เบิ่งจ้ะเพื่อนๆนี่แหละที่น้ำเบาบ่อยๆเนาะจ้ะเพื่อนๆ ถั่วก็เริ่มมีหน่วยมีดอกนะคะน้ำเก็บไปได้ประมาณ สามหน่วยจ้ะ อันนี้เพิ่งเห็นนี่อ่าก็คือสี่หาหน่วยนะคะถ้าหนาวบ่มานี่เพิ่งก็จะพีดอกแล้วก็เป็นหน่วยไปเรื่อยๆจ้ะ ปลูกผัก อยู่เยอรมนีหรือว่าต่างแดนเนาะจ้ะยุโรปจะประมาณนี้จ้ะ แล้วนางก็เก็บเห็ดมาเนาะจ้ะเพื่อนๆ กลับมาเบิงใบแมงลักที่งามๆที่น้ำเคยทายโลกนะคะ เก็บเห็ดมาเดี๋ยวน้ำก็ คิดว่าน้ำจะเก็บใบแมงลักนี่จ้ะ ไปแกงเห็ดเนาะจ้ะเพื่อนๆ ก็พอได้อยู่นะคะ มันหอมเลยจ้ะเพื่อนๆเก็บแบบนี้ หอมมากเลยนะคะ เพิ่นก็จะเช้าตายไปกับอากาศจังสี่ละจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้น่าจะมี เมนูอ่าแกงเห็ดจ้ะ ใบจังสี่นะคะเพื่อนๆน้ำเก็บเลยเลยสิแข็งๆสิหอมจ้ะ นี่ ดีกว่าเฮาไปซื้ออยู่อ่าตามร้านอาเซียนจ้ะเพื่อนๆมันใบอ่อนแล้วก็ใบมันบ่แข็งบ่หอมคือกันกับเฮาปลูกเองจ้ะ น้ำถึงมักที่จะปลูกเอาไว้จ้ะ พอถึงเวลาเพิ่นร่วงโรยก็ต้องทำใจจ้ะแอบน้ำตาไหลอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อที่เกิดมาให้ ได้เก็บแบ่งปันหมู่ได้กินเนาะจ้ะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ